สวัสดีครับ วันนี้ OpenRice ที วี จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับผู้โชคดีได้รับรางวัล The New iPad จากกิจกรรมอิ่มยกก๊วนชวนชิง iPad คือคุณ Zteller ครับผม สวัสดีครับคุณ Zteller
สวัสดีครับ
คุณ Zteller รู้สึกอย่างไรครับที่เป็นผู้โชคดีได้รับรางวัล The New iPad
ก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับ ก็จะได้มีเครื่อง The New iPad ไว้ใช้ในการทำกิจกรรมในครั้งข้างหน้าถ่ายรูปลงรีวิวร้านอาหารต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ
ครับผมแล้วกิจกรรมที่ผ่านมาคุณ Zteller เขียนไปกี่รีวิวครับ
ก็ประมาณ สามร้อย กว่ารีวิวนะครับ
มีเทคนิคการเขียนยังไงให้ได้จำนวนรีวิวเยอะและมีคุณภาพแบบนี้ครับ
ก็ต้องไปทานเยอะๆนะครับ จะได้มีรีวิวเยอะๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เวลาเขียนรีวิวก็พยายามบรรยายคุณภาพ
ครับ
บรรยายรสชาติ บรรยายบรรยากาศ แล้วก็บรรยายทุกๆด้านนะครับ ให้
ผม
เห็นภาพนะครับ ก็จะได้เป็นรีวิวคุณภาพนะครับ
ครับผมคุณ Zteller มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆชาว OpenRicer ของเราครับ
ก็ฝากว่าให้มารีวิวกันเยอะๆนะครับ จะได้มี point มีคะแนนอย่างเงี้ยครับ มาแลก voucher นะครับ มี voucher มากมายเลยนะครับ ที่กินที่เที่ยวนะครับ หรือว่าจะแลกเป็น voucher การเดินทาง บี ที เอส อะไรเงี้ยครับ อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆเข้ามารีวิวร่วมสนุกกับทาง OpenRice กันเยอะๆนะครับ
ยังไงขอขอบคุณคุณ Zteller ในวันนี้มากครับ